มาเข้าสวนเล็กๆข้างบ้านเฮาแหมแล้วครับผม นี่เฮามาเก็บอันหยัง เดี๋ยวมารอดูกันครับตะกี้หันผมเตี้ยวกายหันแวบๆเดี๋ยวกันเนอร์อยู่ไหนนะ สงสัยอยู่ไกลยืมเติ้งอย่างแกคุณผู้ชม นี่ครับ มาง่ายมากกับมุ่นปลามเขือเลยครับ จะอ้อมไปพออะไรบุญหรอ ไหนเอ้ยไหนเอ้ย ไหนเอ้ย ตะกี้หันอยู่นะครับ ไหนไหน อันนี้หันแกนขาวๆนี่แกนนี่เก็บมะเขือสดๆจากเก้า นี่ นี่เอาแกนเหรอ อ๋อปุ่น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 หันละเป็นว่ามันอยู่เก้าเพลู นี่ เด้อโอ้นี่ครับ มะเขือมะเขือ อ๋อเพลอ โอ้ อุ้ยมันเหนียว เหนียวนะครับ อ๋อนี่มันแกน นี่ หันเกียนเพ่มแกนนะเนี่ยนะนี่มันแกนแล้วเนี่ย นี่ โอ้ยมะเขือ เดี๋ยวไปกับอันอย่างกันครับเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับน้อเป็นว่าพักอันนี้ก็กินได้วะครับเอาเพิ่นเอามากับลาบกันวะ อันนี้เป็นห้องว่าอันอย่างก็โกจุลานะครับเนาะหรือว่าผักชีช่างนี่นะครับ นี่ผมก็ลองเด็ดไปกับซาจีนวะนะครับเนาะ ซื้อซาจีนมาตะกี้ครับ ลองเด็ดไปสักสองสามยอดเหรอ นี่ เอาครับมาอีกบอกกัน นี่ แล้วที่ข้างบ้านเขาเห็นยางก็คือต้นนี้ครับ ก็ผมกับกั้นห้องว่าต้นอันอย่างเหรอ กั้นห้องว่าต้นชะเอม เป็นว่าไปค้นหาข้อมูลบนห้องว่า ต้นโปร่งฟ้าอยู่ครับคุณผู้ชม ห้องว่าโปร่งฟ้าไอ้เนี่ย <laughs> ก็ห้องตามนั้นนะครับเนาะก็แต่กั้นห้องชะเอมชะเอมครับ นี่ เป็นว่าเป็นห้องโปร่งฟ้าอยู่ เพราะว่าเก็บยอดเก็บดอกมากับลาบกับซามันละครับหลายเตือละ นี่ นี่ครับ กินกับลาบกับซาล้ำนะครับยอดนี่นะ ตึงยอดตึงดอกตึงหน่วยอย่างมันนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับกินยอดกินนี่มัน นี่ ตะกี้ซื้อซาจีนมาครับเดี๋ยวเขาไปกินกับซาจีนนะครับเนาะ นี่ครับ ยอดของโปรงฟ้าอยู่ยอดของต้นโปรงฟ้านะครับผม นี่ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับมากินข้าวง่ายด้วยกันครับผมคาบไม่ง่ายนี่เฮากับมีนี่ ส้าจิ้นควายครับดอกอันนี้ซื้อส้าจิ้นควายที่บ้านแม่มอนมานะครับบ้านสังชัยทองตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงราย อันนี้แกงหน่วยมันแก้วครับดอกใส่จิ้นหมูได้ๆลำถึงสองอย่างเลยนะครับ ลงอันใดก่อนดีนี่ผมลงซาจีนดีกว่า <laughs> นี่ นี่กับผักสดๆที่เขาเก็บลูกสวนข้างบ้านเขามาตะกี้นี่นะครับนี่นะ นี่ ทับสดๆเลยครับทับมันสดๆเลย เนาะ โอ้ย อืมเนาะ เนาะ อืม ครับมะเขือมั้ง มะเขือแก้วซอสมันคืออ่ะ อืม อืม เนาะ อืม เนาะ แกงเนื้อมันแกงนี่ก็สีจะเหมาะแล้ว ตักจิ้มสักคำครับคุณผู้ชมครับ ใครเคยกินพ่องคอมเมนต์มาบอกกันจิ้มครับเนอร์ นี่ครับ แกงมันแกวใส่จิ้นหมู อืม อืมอืม ล้ำเฮ้ยล้ำล้ำล้ำคุณผู้ชม นะครับ มามากินข้าวง่ายด้วยกันครับถึงซาจิ้นถึงแกงผักมันแก้วแล้วก็ผักกับหลากหลายครับผม เนาะแต่